ก็มวยนี่ค่ะ นี่เราฉีดสเปรย์คือข้างหน้าถ้าฉีดกลัวมันจะเข้าไปหัว ก็เลยฉีดให้เป็นดวงๆด่างๆ มันก็เลยจะได้ดูแบบ ดูว่ามันก็เป็นแบบทั่วๆหัว ตอนแรกจะฉีดถ้าข้างบนดำแล้วข้างหน้ายังขาว มันก็จะแปลกๆไง ก็เลย แบบนี้แหละ ช่างมัน แล้วกลับมาค่อยสระผมอีกแล้ว นี่สระผมทุกวันเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ตัดผมตรงนี้มา เป็นหมวย เป็นอาหมวย เห็นไหมเนี่ย แต่งตัวน่ารักสวยงาม เอาเสื้อผ้ามาเพิ่มอีก2ตัว ไม่รู้ใครจะใส่ได้บ้าง ครบยัง โชว์ดอกไม้ สวยมาก ตอนนี้คือรู้สึกเหมือนตาไม่เท่ากัน ไม่รู้เหมือนกัน สวยมากเลยอ่ะ อ๋อ คิดเอง ไม่ต้องให้ใครชมเลย ชมตัวเองก็ได้ ก็มวยนี่ค่ะ เดี๋ยวไปเต้น หน้าป้อมยาม <laughs> บ้าบอกขอแต่ เราจะบอกอะไรให้ เราอ้วนมากจนขนาดที่เราใส่แหวนไม่ได้แล้ว เราคิดว่า หรือว่าเราบวมอะไร เป็นโรคไต เราต้องเอาแหวนมาใส่ด้วยกัน นึกถึงปีชาเลย ปีชาอ้วนจนใส่แหวนไม่ได้ เราต้องเอาแหวนปีชามาใส่ ตอนนี้เราก็อ้วน <laughs> ไปขับรถก่อนนะ ไปถ่ายรูปหน้าเสาธงมา เดี๋ยวจะหาคัดเลือกรูปโปรไฟล์ใหม่ รู้สึกเจ็บหัวมากเลยเหมือนมีคนมาบีบ หัว อดทน อดทน เดี๋ยวตอนเย็นก็ อาบน้ำสระผมนะจ๊ะ โอ้ย เหมือนสิงโตล่อแก้วเลยอะ <laughs> รู้สึกตอนนี้เจ็บหัวหนักมาก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อดทน อดทน เดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยวกลับบ้าน อีกไม่กี่ชั่วโมง อิ่มด้วย อิ่มหนักมาก อ๋อ ท้องจะแตกแล้ว เอาหมวยตาโต เดี๋ยวหารูปโปรไฟล์แป๊บ ถึงจะ แต่งหน้าดูสดใส แต่ รู้สึกเหมือนจะป่วยจริงๆนะเนี่ย <laughs> เจ็บ หัว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่หลงปังสีดำนี่ อ้าว สีทองมันบางอะ แล้วก็ข้างในเป็น เดี๋ยวค่อยหาเสื้อข้างใน ไม่รู้อะไร ไปหายาเขียวกินเนี่ย ให้มันปะทุ อันนี้ก่อน อ่างอยู่เราจะมารดน้ำต้นไม้กันค่ะ ในขณะที่ป่วยๆหน่อยๆนี่แหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยขยับน้องปันเข้าที่ ดูต้นไม้สิคิดถึงเราไหมจ๊ะ เอาอาหารให้ปลาก่อน ดูบัวน้อยๆออกมาแล้วสองหน่อต้นใหญ่มันลงน้ำหมดเนี่ย บัวมีสี่เหล่ามันไม่ขยับ <laughs> เป็นสิงโตล่อแก้ว ชอบจังเลย เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมด จะซื้อที่ตัดหญ้าเลย แต่ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง ไอ้ที่ถังก็ แล้วค่อยออกมาดูดิ อุ้งตีนหมีอะ ยอดอ่อนอะเป็นสีแดงแจ๋เลยอะสวยมากเลยอะ แล้วดูดิ ลิ้นอะไรนะ ลิ้นมังกรดอกเต็มเลยอะ โอ้ดิสวยมากเลย เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะ จะได้เข้าบ้านยุงกัดเรา อาบน้ำสระผมแล้วเคลียร์ตัวเอง วันนี้กินยาเยอะมากเลย เพราะว่าเขากิน7 เม็ดอะ แล้วก็เพิ่งอ่านหนังสือไม่แตก ให้ละลายน้ำกิน ค่ากินเป็นเม็ดๆเลย ผมยังไม่ค่อยแห้งนะว่าจะเป่าเดี๋ยว ลมเย็นเอาไม่ได้ สวดมนต์รอละกันระหว่างที่รอผมแห้ง โอเคเองก็ฝันดีทุกคนนะครับ